oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
มีอะไรอยากจะพูดไหม
<laughs> ไม่แต่ว่าคือพอฟังอันเนี้ยเราแบบว่า <coughs> เข้าใจคุณแม่ที่คุณแม่ขอบคุณรถเมย์เพราะว่า คือเราเรามองข้ามความเจ็บป่วยทางร่างกายไปเลย น้องน้องรถเมย์มีจิตใจที่แบบยิ่งใหญ่แข็งแรง
แข็งแกร่งมาก
เราก็เลยเข้าใจว่าทำไมคุณแม่ถึงขอบคุณน้องรถเมย์เพราะตัวเองก็มีลูกเหมือนกันเนาะ
เออ
แล้วเวลาเราเหนื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
เราต้องการกำลังใจจากลูกเช่นกัน
ใช่คือลูกก็คือขอบคุณที่เขาเกิดมา
ครับ
มาเติมเต็มเราเหมือนกันบางทีเราแบบท้อเราก็แบบเฮ้ยถ้าเราไม่มีเขาเรา เราก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะได้เจอความรักที่เราสามารถมอบให้คนคนหนึ่งได้ยิ่งใหญ่ ขนาดนี้หรือเปล่า
อืม
มันเหมือน
ขอบ
เราค้นพบความรักตัวในตัวเองที่เรามีให้ใครสักคนได้
ใช่ ที่มันแบบที่เราจะทุ่มเทได้ขนาดนี้
ฉะนั้น ถ้าเทปนี้จะมีประโยชน์กับใครสักคนผมหวังว่าเมื่อคุณดูรายการเราอยู่คุณจะหันไปบอกคนข้างๆว่า ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
<laughs> แล้วก็
รักนะเออ
หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับทุกคนจริงๆนะฮะประทับใจมากพี่วันใหญ่ฝากเพลงได้เลยเต็มที่เลยเอาไปสองชั่วโมง
ใช่
<laughs> ฝากเพลงนี้ครับขอบคุณนะครับเป็นเรื่องราวที่ผมเขียนคิดว่าอยากให้ทุกคนได้ฟังนะนอกจาก มีเรื่องราวของรถเมล์คุณแม่แล้วก็ผมคิดว่าในเรื่องราวเพลงนี้มีชีวิตของเราเองเพราะว่าเราอยู่กับคำที่ ไม่รู้ว่าจริงๆวันพรุ่งนี้
เราจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงแล้วเราอาจจะไม่มีโอกาสได้ได้กอดเขาอีกไม่มีโอกาสได้บอกเขาอีกก็อยากให้ทุกคนได้
ใช่
ใช้เพลงนี้แทนความรู้สึกแล้วก็เหมือนช่วยเตือนตัวเราเองว่าชีวิตของเราอ่ะ มันมันดีแค่ไหนที่เราได้เจอคนเหล่านี้ในชีวิตเราแล้วก็เหมือนกับที่
ใช่
รถเมล์มีคุณแม่คุณแม่มีรถเมล์คือ
อืม
อืม
ภายใต้ความเจ็บป่วยต่างๆอ่ะ
ค่ะ
ครับ
มันเป็นชีวิตที่สวยงามแล้วก็น่า
ครับ
น่ายินดีและน่าน่าประทับใจกับการ
ค่ะ
การได้มีชีวิตแบบนี้แล้ว
อืม
หลายๆคนที่มีความทุกข์ในชีวิตอะว่าแบบเฮ้ยชีวิตฉันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างเงี้ยอยากให้มองดูว่าจริงๆแล้วอะ ถ้ามองข้ามเมฆหมอกความทุกข์เหล่านั้นไปอะ
ค่ะ
ชีวิตเราอะการที่เรายังมีลมหายใจอยู่ยังได้อยู่กับคนที่เรารัก
ฮะ
อืม
ยังได้ ทำสิ่งต่างๆได้อยู่ได้บอกคนที่เรารักได้ว่าเรามีความสุขแค่ไหนอะ
ฮะ
อืม
ครับ
ผมว่ามันเป็นชีวิตที่ดีอยู่
ครับ
แล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นคุณค่าของชีวิตของ
ใช่
ครับ
ตัวเองแล้วการได้มีอยู่ในแต่ละวันครับ
เออหรืออย่างน้อยๆขอบคุณตัวเองเนาะ
ฮะฉะนั้นก็
ครับ
แล้ว
ขอบคุณตัวเองที่เก่งมากอยู่มาได้ฝ่ามา
เอ่อ ที่เราจะต่อสู้มาได้
ใช่ใช่
เออแล้ว
นะฮะ
ใช่
ก็สู้ต่อไปใช่ไหม
และใครก็ตามที่ได้ฟังเรื่องราวของน้องรถเมย์แล้วรู้สึกว่าอุ้ยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงเป็นโรคที่ทุกคนควรต้องตระหนักและอยากจะมีส่วนที่จะช่วยเหลือหรือสนับสนุนในมิวสิกวิดีโอนี้ก็จะมีช่องทางของการช่วยเหลือและสนับสนุนอยู่
ใช่ครับมีเลขบัญชีของทางสภากาชาดอยู่ภายใต้
ยังไงคะพี่โอค่ะ อ๋อ
description นะครับ
ค่ะ
มีรายละเอียดอยู่ตรงนั้นก็ใครที่อยากช่วยก็เข้ามาได้เลย
ฉะนั้นก็ ฝากนะฮะเพลงเพลงนี้ด้วยมันมีคุณค่ามากจริงๆนะครับ
คำเตือนค่ะ โปรดพกกระดาษทิชชู่ไว้เยอะๆในการดูเพลง
นะฮะอ้าววันนี้โอ้ประทับใจ
บางคนบอกว่าดูไม่จบ บางคนบอกดูดูได้ไม่ไม่จบ
อ้าวพี่โอพี่โอยังดู เอ็ม วี ตัวเองไม่จบเลย
ไม่ใช่ครับไม่ผมผมไม่ใช่ผม
บางคนดูแล้วใจมันทนไม่ไหว
ใช่เขาบางคนบอก
ปิดไปก่อน
ทนไม่ไหว ไม่
อ่า
กลางเพลงแล้วเดี๋ยวตั้ง
ไหว
แล้วค่อยกลับมาดูใหม่ใช่
สติแล้วกลับมาดูใหม่ นะฮะก็ดีเหมือนกันฮะได้วิวเยอะดีนะครับวันนี้เป็นเรื่องราวที่สุดแสนประทับใจมากนะขอบคุณที่มาพูดคุยกันในวันนี้
จริงค่ะ
ครับ
มันมันสร้างแรงบันดาลใจมันทำให้เรารู้สึกว่าเราเห็นคุณค่าของความรักมากจริงนะขอบคุณคุณพี่โอนะคร
อือฮะ พี่โอแว่นใหญ
ขอบคุณค่รับ
ับขอบคุณคุณแม่ขอบคุณน้อ่งรถเมย์และพี่พันธ์ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่รับชมรายการของเรานะฮะ
ค่ะคุณแม ขอบคุณนะ
ดูละครซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD.